สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมใน endermagnolia อี พี ที่ ยี่สิบ แล้วนะครับผม ถ้าเสียงผมแปลกไปไม่ต้องแปลกใจนะทุกคน ตอนนี้ผมหวัดกิน มีไข้ด้วยนิดนึง ดังนั้น อี พี นี้ผมว่าอาจจะสั้นหน่อยนะครับ จากล่าสุดก็คือเราขึ้นมาที่เขตเมืองชั้นบนเรียบร้อย มีที่ให้เราสำรวจอีกมากมายเหมือนเดิม ห้องใหญ่เริ่มเลย เดี๋ยวเราไปห้องนี้กัน ผมคิดว่ามันน่าจะเชื่อมกับห้องนี้ ขอให้มันเชื่อมเหอะ เพราะว่าถ้าไม่เชื่อมก็ ก็ไม่ไม่ไม่รู้จะไปไหนต่อแล้ว จาก อี พี ที่แล้วที่เรารู้ว่าสามสหายหอคอยยอดนักสู้ที่เขาขึ้นมานำร่องที่เขตชั้นบนก่อนเราเดี้ยงไปสองแล้วนะครับ คิดว่าอีกคนนึงก็น่าจะไม่รอด แต่เดี๋ยวเรารีบหน่อยแล้วกัน บางทีอาจจะรอดก็ได้ <laughs> อย่าเพิ่งตายเด้อ ผมไม่อยากจริงๆผมไม่อยากให้พวกเขาขึ้นมาก่อนเลย เพราะว่าแบบเราเราค่อนข้างมั่นหน้าอยู่ว่าแบบเราไม่น่าเป็นอะไร ต่อให้พวกเขาไม่มาไม่มาไม่มาตายแทน เคยสู้แล้วเคยสู้แล้วอย่าอย่าอย่ามายุ่งกับเราปล่อยออกไปโอ้โหไอ้พวกนี้ต้องครับเพราะเราต้องโดด โอ้โอ้โอ้โห Berserker ทำงานเลย โอ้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 ยดีไม่โดนเมื่อกี้ดวงทำด้วยอะไรวะเนี่ย มาห้องที่เราไม่อยากจะสำรวจเพราะมันใหญ่เหลือเกิน แต่บางทีมันอาจจะไม่ใหญ่อย่างที่คิดก็ได้นะผู้ชม เพราะว่ามันเป็นเหมือน มันเป็นเหมือนทางเล็กๆในในที่เหมือนเหมือนเป็นแคปซูลที่อยู่ในโดมขนาดใหญ่ ผมว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้สำรวจข้างนอกก็ได้ อาจจะมีแค่ข้างใน ซึ่งอาจจะเล็กกว่าที่เราคิด ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีครับ โอ้ย กิโลอะกิโลต้องเจอโยแวน นี่นี่ไง เกือบไปแล้วไหมล่ะตะกี้เขาง้างนะเกือบหวด เกือบหัวแบะแล้ว เฮ้ยแต่ทำไมมีมอนข้างนอก ถ้ามีมอนข้างนอกอย่างนี้แปลว่าเราอาจจะได้เจอก็ได้ผู้ชม เขาไม่น่าจะสร้างมอนไว้เปล่าๆปี้ๆนี่ไง เราออกขวาได้ เราลงมาจากข้างบนได้ แต่เดี๋ยวขอลองขึ้นไปดูก่อน คล้ายๆกับหอคอยยอดนักสู้เลย เพียงแค่ต่างกันตรงที่แบบมันไม่ได้มีผู้บรรยายแล้วก็ประตูไม่ได้ล็อก เอ้ยเดี๋ยวนะ ผมจำได้ว่าผมยังไม่ได้ฮิวเลย แปลว่า relic ผมทำงานแล้วแน่เลยเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมออกขวาก่อน ปิ้ว อ่ะ <laughs> อะไรวะ เออ แล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่ไง เชิญโชค ตรงนี้มีห้องด้วย โอ้ย แต่เป็นห้องของดีจริงๆที่มาก่อน สิ่งนี้คือ ข้อความจากกิลลอยถึงมอตลี่ครับ ท่านมอตลี่ ท่านเป็นอย่างไรบ้าง หยุดพักการเรียนที่สถาบันบ้างก็ได้นะ ถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะทำแบบนั้น แต่วางใจได้เลยว่าข้าจะทำหน้าที่ของท่านเคนให้เต็มความสามารถ ยังมีความลับที่ข้าต้องบอกกับท่านอีก มีโฮมุนคลุสผู้หนึ่งที่มีความสนิทสนมมาก และข้าเองอยากจะแนะนำให้ท่านได้รู้จัก โปรดมาพบกันในการส่วนตัวเร็วๆนี้ด้วย จากกิลรอย หมายถึงใครกันวะ แต่กิลรอยที่มี ผมไม่รู้ว่ากิลรอยมีความสัมพันธ์บางอย่างกับมอตลี่เป็นการส่วนตัวนะ อาจจะเป็นอาหารผู้รับใช้อะไรทำนองนั้น เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ โอเคครับ รู้เรื่อง โอ้ ข้างล่างนี่ลงไม่ได้ครับ งั้นเดี๋ยวเราใช้มอตลี่ว่ายขึ้นสวนกระแส โอ้มันก็เสียเวลาเอาเรื่องเหมือนกันเว้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค โอ้ย โดนเดี๋ยวเข้าระยะเดี๋ยวเมื่อกี้ เจ็บฟรีเลยเอ้ยน้ำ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  จะตายก็ตายเพราะน้ำนี่แหละ ขอตรงนี้ให้ข้าโอเคเปิดประตูปึ๊บ แล้วเดี๋ยวเรา โอเค จัดการอุปสรรคก่อนเอ้าฮิวหมดแล้วแย่ละไม่เป็นไรเดี๋ยวโดนไปฝั่งนู้นเลยปิ้ว เมา ข้าขอของนะ อีกแกของอัปเกรดอันนี้แกเรามีจนจนล้นแล้วไหมเนี่ย ลงก่อนเสร็จแล้วค่อยออกขวา ปึ้ง ปึ้ง โอเคครับ หวังว่าผมจะรอดไปได้นะ เพราะว่าฮิวหมดแล้ว โอ๊ย เรามีสิ่งนี้อย่าลืมนี่ฮิวฟรียี่สิบสี่ชั่วโมงสามร้อยสิบห้าวัน โอ๊ย นี่ไง Berserker ทำงานพอดี ตรงนี้มันอ๋อมันเป็นประตูปิดครับ แต่เราเปิดได้นี่แจ๋วเลย แล้วก็สามารถที่จะ โหตรงนี้นี่ท้าทายเหมือนกันนะ เฮ้ยอ่ะผิดฟังผิดฟังโอเคทัน โอเค ท้าทายอยู่ แต่ก็โอ้อีแกะ เครื่องขยายพลังผู้บริหาร เรามีแล้ว เอ้ยเอ้ยล่วงอ๋อไม่ล่วงไม่ล่วงโอเคเนี่ยผมว่าเนี่ยต้องดีดไปฝั่งปิ้ว นี่ไง เหมือนเป็นทางไปต่อผู้ชมแต่ดังนั้นเราอย่าเพิ่งไปดีกว่า นี่เราขอลองเช็คตรงนี้กันนี่ฝั่งตรงข้ามเอ้ย อ๋อเพื่ออะไรอ่ะมันก็ไม่ใช่ห้องที่มีอะไรนี่หว่า โอ้ยโอ้ โทษทีไม่ตั้งใจ <laughs> เริ่มมาเราไปเปิดหน้าเขาก่อนเลยห้าวจัด โอ้ โอเค เรียบร้อย อีกแยะเอาทำไมเยอะแยะ ให้อย่างอื่นมึงเหอะไปอีกฝั่งก่อน อีกฝั่งมีอะไรอ่ะ อ๋อแย่แล้วถ้าอย่างนี้เราเกาะกำแพงไม่ได้ถ้าเกาะกำแพงไม่ได้เราก็โดดไม่ได้เราต้องไปฝั่งก่อนให้แบบเปิดจากอีกฝั่งอันนี้ก็โอเคเดี๋ยวเราลองดูกันว่าฝั่งนู้นสามารถโดดได้ไหม โดดได้แล้วก็ง่ายเลยอุ้ยไม่ได้แสดงว่าเราต้องมาจากฝั่งนู้นผู้ชมตรงนี้เรายังผ่านเลเซอร์ไปไม่ได้แล้วผมคิดว่าไม่ใช่เร็วๆนี้ด้วยที่จะผ่านไปได้ ตรงนี้ฟ้าแล้ว งั้นเราไป เราไปฝั่งนี้กันปึ๊บ มันอาจจะมาเชื่อมกับตรงนี้แล้วเราก็สามารถเปิดไอ้นี่ พอเปิดแล้วก็จะเปิดอันนี้ได้แล้วก็เราทะลุมาห้องนี้แล้วไปห้องนู้นต่อ ตาม step ครับไปฝั่งนู้นดีกว่าไปอยู่ โอเค ขอบคุณครับสำหรับฮิว บอสนี่ Easy อยู่ ถ้าเป็นบอสที่ถือโล่อย่างนี้ก็ easy อยู่ เราสามารถพังโล่ได้ง่ายอยู่ ขอนะ เฮ้ยเดี๋ยวโล่เป็นไฟด้วยเหรอ ผมต้องฮิวก่อนไม่งั้นไปหวันแน่เลย โอ๊ย โอ้ โอ้ เฮ้ยจะตายจะตาย แย่แล้วฮิวหมดแบบหมดจริงๆแล้ว ฮิวหมดแล้วตัวเปล่าเลย แต่เราได้ เราทำได้ เลยกระฉูด <coughs> ขอทัช คอพังแล้วเหรอ ใส่หน้าอย่างนี้ ปกป้อง ปราการอิมพีเรียล หน้าที่ของข้า ล้มเหลวโปรดหยุด นายท่านกิลรอย ภาระของผู้นำทั้งหมดด้วยตัวของเขาเอง ไม่มีสิ่งใดเหลือให้ปกป้องยกโทษให้ข้าด้วยข้าทำเต็มที่แล้วถึงเวลาพักผ่อนของเจ้าแล้วนะ เครื่องขยายพลังผู้บริหารขยันให้มาจังเลยนี่ไงผู้ชม เดี๋ยวเราเปิดข้างล่างก่อน โอเคแล้วเดี๋ยวเราอ๋อไม่มันมันมันรีให้เต็มแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปต่อเลยปึ๊บ ขอให้มันเชื่อมกับข้างบนไม่เว้ย เฮ้ยเดี๋ยว ผมลองปีนตรงนี้ดูกัน อาจจะเชื่อมหรือเปล่านี่ไงอ๋อแต่ฝั่งนู้นมันเป็นประตูอยู่มันเป็นประตูกำแพงที่งัดไว้ไม่ให้เราแบบพุ่งชน แปลว่าเราต้องไปเปิดจากฝั่งนู้นซะก่อน โอเคโอเคเข้าใจได้ งั้นเราจะไปตรงนี้กันก่อน ทางเริ่มต้น อ่า ข้าเกลียดท่าน โอ้เป็นไงล่ะ สิ่งนี้คือ เศษเครื่องรางเพิ่มพลังชีวิตครับ ขออ่าติดสายฟ้าแล้วเข้าทางไปดีกว่าอย่าสู้กับมันเลย เดี๋ยวมันเอาเราเอ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อเรากระโดดไปจากฝั่งนู้นได้เราควรจะทำแบบนั้นตั้งแต่แรกด้วยผู้ชมขอลองเช็คตรงนี้ก่อนเดี๋ยวกระโดดไปโอเค แสดงก็เหมือนกันหลักๆก็คือมันอยากให้เรากระโดดมาจากฝั่งนู้น งั้นเราไปกระโดดมาจากฝั่งนู้นตามที่เขาขอไปยังอ่านี่ไง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าให้จัดการมันก่อน รู้แล้วหน้าที่มันคืออะไรเอาไว้ขัดเราไม่ให้เราบินเนี่ยแหละโอเคประมาณนี้แล้วพุ่ง นี่ครับ ผู้เคารพกฎการบินสูงสุดนี่ไง ท่านี้แล้วก็ขึ้นมาจากตรงนี้ได้แล้ว เราวับได้ไหม ต้องไปเองไกลได้ผู้ชม ไปวิ่งกัน เดี๋ยวผมพาผู้ชมวาร์ปดีกว่า ตบมือ ปุ๊บนี่ไง มาถึงพอดี นี่ไงหมายเลขสิบสี่ ยังไม่เจอคนสุดท้ายเลย ข้าก็ได้แต่ภาวนาให้เจ้าปลอดภัยนะวัยรุ่น เพิ่งเป็นอย่าเพิ่งเป็นอะไรไปล่ะ ถึงโอกาสรอดจะต่ำแต่ก็อย่าเพิ่งยอมแพ้ด้วย ไปต่อ โอ้ย อื้อหือ ซัดคู่ ถ้าเกิดประตูด้านซ้ายเปิดแล้วมันยังไม่ฟ้าแสดงว่าเราพลาดห้องลับไปแน่เลยผู้ชม แต่ขอให้มันไม่เป็นเช่นนั้น ไม่เป็น ไม่เป็น เอ๊ะ อ๋อ แล้วมันมีห้อง อ๋อ มันมีห้องข้างบนอีก งั้นเราต้องโดดมาจากฝั่งนี้ครับ ไป ว้าว ปึ๊ก โอเคฮะ ชุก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 นี่ พลังของเคียวยังคงอลังการอยู่เสมอครับ แล้วก็กระโดดจากฝั่งนี้ ไป ตึม ตึบ ชอบจังเลยเวลามอนมันแบบตั้งโล่ป้องกันนิ่งๆ เชื่องๆ อันนี้เปิดได้ครับ ปิ้ว อ๋อ แต่ไม่พอ มันต้องลงมาจากที่ที่สูงกว่านี้ แล้วต้องขยับไอ้ลูกบาศก์ ต้องขยับไอ้ลูกลบอะไรอะไร ลูกบาศก์สี่เหลี่ยมนี่ไปไกลๆก่อน ต้องขยับมันไปที่อื่น มันน่าจะมีสวิตช์อยู่แหละ ปิ้วครับ ข้ามผ่านลูกสรรพสิ่ง โอเค ต่อไปก็ โอ้โห ยังโดนอีกเกอร์ เฮ้ย โอ้โห ล่วง ลืมไปลูกบาศก์นี้มันเกาะไม่ได้ โอเค เปิดแล้ว อืม มันไส้ มัน มันไส้เป็นการส่วนตัวครับ ผมต้องเคลื่อนลูกบาศก์สี่เหลี่ยมนี่ไปไว้ที่อื่นก่อน ซึ่ง ปัจจุบันยังไม่มีนะ เราอาจจะต้องหาสวิตช์ ไหนดูซิ มีสวิตช์ไหม ฝั่งตรงข้าม อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ผมต้องโดดไปในฝั่งตรงข้าม เพราะเราเปิดประตูแล้ว เฮ้ย โดนลูกบาศก์บัง แย่แล้วทำไงอ่ะ อ๋อ นี่ไง อ๋อ โอเค มันยืนเหยียบแล้ว activate ได้ ฟึบ เห็นนะ แปลว่าตรงนี้ต้องใช้ ต้องโดดจากตรงนี้ ซึ่งเราต้องเอาลูกบาศก์ออกให้หมด ส่วนตรงนี้มันสามารถเจาะได้เลย งั้นเดี๋ยวเราเจาะอันนี้เลยก็ได้ผู้ชม แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็ โอเค มันโล่งแล้ว เราไปได้เลย ปึ้ง โอเคโอ้ย ยังโดนอีกเออ พี่ไม่ตั้งโล่พี่ก็เสร็จผมสิครับ สิ่งนี้คือครึ่งละโอเค เลือดเพิ่มขึ้น ชอบความเลือดเพิ่มขึ้นจังเลย หมายความว่าตายยากขึ้นครับเราโดดจากฝั่งนี้ก่อนเพราะเราต้องไปเคลียร์ประตูฝั่งนู้นไป โม <coughs> คันคอนิดนึง ต้องยืมมือแมวมาเกาคือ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 อะไร ขอขึ้นไปจุดสูงสุดอะแค่นั้นแหละ <coughs> ไม่ตาย เอา ไม่ตายแต่ก็ไม่ผ่านครับ งั้นเราต้องจัดการไอ้ตัวนี้กัน ความน่ารำคาญระดับ เอส เอส อาร์ ครับ ไม่อยู่แล้ว ใครจะอยู่ก็อยู่ไม่อยู่แล้วว้าวเอ้ยเก้าอี้ ขอบคุณครับนั่งก่อนเลย มีเรื่องไหมมีความคืบหน้า พวกเราเดินทางกันมาไกลมากเลยนะ ปีนปราการอิมพีเรียลมาแล้วด้วยอ่ะสุดจริง พออยู่ที่เขตชั้นล่างแล้วมองขึ้นมาก็เห็นที่นี่อยู่ไกลๆนะไม่คิดว่าเราจะมากันไกลขนาดนี้ ไลแล็กซ์พร้อมเผชิญหน้ากับกิลรอยไหม อืม ข้าตื่นเต้นนิดหน่อย แต่ข้ามีพวกเจ้าอยู่ด้วยคิดว่าทุกอย่างคงโอเคข้าก็ด้วยต้องขอบคุณทุกคนเหมือนกัน ข้าจะคอยสนับสนุนเอง นี่ไม่เหมือนโนล่าตามปกติเลยนะเนี่ยแต่ข้าก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแบบนี้ก็ดี ไปกันเถอะ อืม แสดงว่าเราใกล้ end game จริงๆแล้วผู้ชมบางทีตรงนี้อาจจะเป็นทางไปต่อแบบ ไปต่อเลย ดังนั้นเราอย่าเพิ่งไป เราไปสำรวจข้างล่างกันก่อนเดี๋ยวเราจะไปเอาลูกบาศก์ออก แล้วโดดจากตรงนี้ ปึ๊บ นี่เอาขึ้น อ๋อเดี๋ยวอย่าบอกนะ มันเอาขึ้นให้อยู่แล้ว เหมือนพอเราออกไปจากห้องนี้เอ้ยไม่ใช่เหมือนพอเรานั่งเก้าอี้แล้วมันก็ reset ให้เรา เออก็ดีงั้นไปละเด้อ แววโอ้ยังโดนอีกเออ ตึม เจ้าเป็นใคร นี่จัดการ healer ก่อน โอ๊ย ข้ามีโยแวนข้าไม่กลัวโล่หรอก easy ครับ โอ้ โอ้ นี่ครับ berserker ติดพอดีถือว่า lucky สิ่งนี้คือ อันนี้ก่อน แหวนนักบวชหญิงนิรนามเพิ่มพลังพลังเวทที่ได้รับในขณะโจมตีเพิ่มขึ้นครับ ไม่ใช่สายเราแฮะ ข้อความจากเคนถึงกิลรอย กิลรอยเอ๋ยเจ้าก็รู้ดีว่าข้าเปรียบเจ้าเป็นเหมือนตัวข้าอีกคนหนึ่งไม่ใช่แค่เพราะว่าเจ้าถูกสร้างขึ้นมาจากแบบจำลองชีวภาพของข้าแต่เป็นเพราะว่าจะดีหรือร้ายเจ้าก็มีความคล้ายคลึงกับข้าและอีกหลายๆเรื่อง ด้วยเหตุนี้ ข้าจึงให้เจ้าแบกรับภาระที่หนักอึ้ง ข้ารู้ว่าการปกป้องกำแพงนั้นมันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมากมายมหาศาลและข้าเองก็กำลังเตรียมโฮมุนครุสเพื่อที่จะสืบทอดภาระนี้แทนเจ้าอยู่ ขอให้เจ้าอดทนรออีกสักหน่อยนะจากเคนมิเลียสแสดงว่ากิลรอยก็ยังคงเท่ากับเคนอยู่ถึงเราจะฆ่าเคนตัวจริงไปแล้วก็ตาม แต่แต่แต่ตรงนี้ยังไม่ฟ้าทำไมยังไม่ฟ้าด้วยเหตุผลอันใด ผมพลาดอะไรไป ต้องมีอ้อนี่ไง lucky จัดโอ้ขยายพลังงานผู้บริหารเนี้ยขยันขยายเหลือเกินไปกันดีกว่า บางทีตรงนี้อาจจะ end game แล้วก็ได้นะผู้ชม มา end game อะไรตอนที่ผมป่วยเนี่ย สู้ได้ไม่เต็มที่เลย โอ้โห โอ้ใหญ่ซะด้วยโถง ไปทางซ้ายก่อนขวาน่าจะบอส ไม่มีอะไรด้วย นี่ไงมี ฟึบ ดีนะมาหาก่อน โอเคครับ โอ้ achievement เด้งเลยผู้ชม มันบอกว่า เอช พี ถึง maximum สี่สองห้า นี่ maximum เลยใช่ไหม เอาผมว่าน่าจะเป็นแบบเราเก็บไอตัว ตัวขยะตัวเขาเรียกอะไร ตัวเพิ่ม เอช พี จนจนไม่เหลือแล้วในเกมนี้แน่เลย อย่าไว้ใจใคร นั่นคือสิ่งสุดท้ายที่นายท่านสั่งเอาไว้ วึ้ง ฟึบ และนั่นคือเหตุผลที่ข้าไม่สนใจคำพูดของเจ้า พวกเรารู้ว่ากำแพงนั่นดึงพลังเวทมาจากดินแดนประถมกำเนิด ถ้าเจ้ามีหน้าที่คอยดูแลมันแล้วมันก็กำลังอ่อนกำลังลง นั่นก็เกือบจะแน่นอนแล้วว่ามันเป็นเพราะ จิตสำนึกกลายพันธุ์ที่ต้องคำสาปของเจ้า ได้ทำให้คำสาปร้ายนี้แพร่ออกไป อืม ที่พูดมีเหตุผล <laughs> แน่นอนว่าเจ้าต้องเข้าใจสิ่งนี้อยู่แล้ว ไม่ต้องมาทำแกล้งซื่อ แต่ถ้าหากไม่ใช่ข้าแล้วควรจะเป็นใครล่ะ มีใครอื่นที่คู่ควรกับบัลลังก์นี้อีกล่ะ ข้าจะจัดการคำสาปร้ายนี้ และเมื่อข้า ข้าจะทำเอง อะไรนะ ข้าจะทำหน้าที่นี้แทนเจ้าเอง ยังไงซะ ข้าก็ถูกสร้างมาเพื่อสิ่งนี้ไม่ใช่หรือไง ทำไม ทำไมเจ้า ข้าจำได้แล้ว ข้าจำได้ว่าทำไมข้าถึงอยากกลับมาที่เขตชั้นบนนี้มากนัก โนล่า อย่างเจ้าไม่สามารถแบกรับภาระของประเทศนี้ได้หรอก กิลรอย ไม่สิ พี่ชาย ข้าจะรับช่วงต่อบัลลังก์นี้เอง อยากได้อะไรก็ต้องใช้กำลังแย่งมาครับ โอ้ย แรงเอาเรื่อง เอ้ยไม่เอามีดไม่เอามีด โอ้โห เยอะซะด้วย นี่ไง โอ้โห โดนดาบปักรัวๆ ไม่ทันได้เกิดใหม่เลย คอยครอบ on the rock โอ้ย เอ้ย เออ ตันไปก่อน สีสายฟ้าแล้ว ลุกไวเหลือเกินนะพวกคุณ เฮ้ย ไปไหนล่ะ โอ้ย โอ้ย นี่ไง คอสายฟ้า โอ้ย เจ็บอยู่ แต่ Berserker ทำงานแล้ว โอ้ นี่ไง โอ้ย เข้า phase สองไวมากผู้ชม easy อยู่ ขอแค่มันได้บิน โอ้ย โอ้โห มันเคาน์เตอร์เรา ฮิวก่อน โอ้ย โอ้ย ไม่ให้ฮิว โว้ว โอเค โอเค ลุกไวมากอะ สมแล้วที่เป็นกิลรอย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค โอ้ยอือหือ Berserker ทำงานด้วยบร ตึ๊ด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  เฮ้ยอยู่นิ่งเออมันก็อยู่นิ่งนี่ว่ะ ปล่อยดาบเยอะไปไหมอ่ายังโดนอยู่เจ๋วอะไรอ่ะอุ้ยโห ตะกี้ก็กด parry ไปก่อนเลยไม่รู้โดนป่ะ หลังเข้าเฟสสองนี่ติดสายฟ้ายากนะเราอ่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้โห ติดไฟตายด้วยเนี่ย โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บแต่ Berserker แล้ว โอเค relic ทำงาน อย่าหลบนะเว้ย นี่ไง เจ้าต้องจะเจ้าต้องเจ้าต้องตายจริงแล้วนะนี่มันสามไฟแล้วนะครั้งที่สี่นี่ไม่ควรเป็นไปไม่ได้ข้าพ่ายแพ้อย่างนั้นเหรอโนล่าที่เจ้าพูดก่อนหน้านี้มันคือ การจากลางั้นเหรอนี่คือการบอกลาของเจ้างั้นเหรอ ก็คงจะใช่นะ ข้าเข้าใจแล้ว แมกโนเลีย หยุดนะได้โปรดเถอะ อย่า ข้าไม่ได้อยากให้เจ้าแบกรับความทุกข์ทรมานนี้ต้องไม่ใช่เจ้า เพราะแบบนั้นข้าก็เลย เดี๋ยวก่อนเจ้าไม่จำเป็นต้องทำสิ่งนี้ด้วยตัวเองนะ ต้องมีหนทางอื่นอีกแน่ ข้า มีเจ้า โนล่า ข้าจะคอยเฝ้าดูเจ้าเองไลแล็กซ์ จากตรงนี้ ปึ้ง โห แล้วกำแพงก็กลับมาอย่างเงี้ยเหรอ จบแล้วผู้ชม จบ ending A แล้วมันมี ending อื่นแน่ๆด้วย เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ที่ยาวเอาเรื่องเลย เหมือนจะเป็นเกมแนว Action Side Scroll นะแต่ไปมาเหมือนเหมือนเกมแนวแบบ Explore Explore Simulator มากกว่า อย่างที่ผมเข้าใจก็คือกิลรอยเนี่ยก็คือ เคนมิเลียสเนี่ยเป็นพี่ชายของของตัวโนล่าซึ่งโนล่าเนี่ยน่าจะนามสกุลมิเลียสผมไม่รู้ว่าโนล่าเป็นชื่อจริงหรือเปล่านะแล้วที่ทำแบบนี้เนี่ยก็เพื่อที่ ไม่ให้โนล่าต้องมาเป็นคนแบกรับเรื่องนี้ซึ่ง จะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ใครสักคนต้องทำก็ได้นะเพราะว่าตัวกำแพงเองอ่ะก็มีประโยชน์ในบางมุมแล้วมันก็เป็นช่วยมันแล้วมันก็ช่วยเหลือคนจากไอ้นี่ด้วยบนคนบนเขตชั้นบนกับชั้นกลางแต่แต่จนกระทั่งแบบมีผลมีฝนของฝนดับชีพที่สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นว่ามันเป็นผลเสียซะเอง ยังไม่กระจ่างครับในเรื่องมันยังไม่กระจ่างมากเพราะว่าเรายังจบไปแค่ ending เดียว แต่สำหรับตอนนี้ก็เท่านี้ก็ก็พอครับเท่านี้ก็ถือว่าพอแล้วถือว่าสนุกแล้ว มีโอ้ยมี cutscene end credit ด้วย นี่ใครอ่ะ คงเป็นไลแลกสมั้ง จากชุด endermagnolia แม้ว่าชีวิตนี้จะเป็นชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อผู้อื่นแต่ความรู้สึกที่อยากจะปกป้องเจ้านั้นมันเป็นของข้าเองเหมือนจะเป็นคำพูดของโนล่านะโอ้เมนูเปลี่ยนด้วยผู้ชม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับซีรีส์ endermagnolia เดี๋ยวเราไปตามเดี๋ยวผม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 ขอดูก่อนว่าผมจะไปตามเก็บ ending อื่นดีไหมแต่สำหรับตอนนี้ก็เท่านี้ประมาณนี้โอเคกันโอเคแล้วครับขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบเลยนะครับผมยังไงฝากติดตามเกมต่อไปกันด้วยนะครับว่าจะเป็นเกมอะไรสำหรับ อี พี นี้ Have a nice race Have a great dream นะครับทุกคน สวัสดีครับ
Don't you see that I need you so much? Don't you see that I love you so much? Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love. Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.